ขึ้นหมุนสไลด์นะคะ ยกย่อตัวลงหมุน อันนี้เราจะได้ตำแหน่งเส้นก้นนะคะ ต่อไปค่ะ ปลายศอกสไลด์ขึ้นนะคะ ลูดโน้มตัว ลูดขึ้นนะคะ ลูดนะคะ ยกตัวขึ้นปลายศอกเน้นสะบัก ย่อตัวลง ยกตัวขึ้น ย่อตัวลงนะคะ ยกตัวขึ้นนะคะ ขานะคะกางให้เราโยกตัวได้สะดวกนะคะ ถ้าขาเราหุบแบบนี้เราจะโยกตัวไม่สะดวกนะคะ ให้กางขาออกแล้วยกตัว โน้มตัว เทน้ำหนักจะลงได้เต็มที่นะคะ รูดลงไป รีดในส่วนของแขนนะคะ รูดกลับมา สไลด์หมุน สไลด์ เวลาที่เราสไลด์ไปเนี่ย เราจะใช้หลังแขนนะคะ ในการส่งแรง หมุน เวลากลับเราจะใช้ตรงนี้นะคะ หมุน